อันนี้คือลานตะบูน
ครับ
อันนี้มันมีมานานหรือยังครับพี่
นานตั้งแต่มีป่าขึ้นมาก็มีลานตะบูนเลยครับ
มีป่าขึ้นมา อันนี้คือ
ใช่ ไม่ได้ป่าไม่ใช่ป่าฟื้นฟูจากป่า ทรุดโทรมที่เขาทำบ่อกุ้งแล้วมาปลูกใหม่อะไรไม่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเขาก็เล่าว่าเขาก็มาอยู่ที่นี่เขาก็มีเลย
มีเลย
ใช่ครับพอ กรมป่าไม้เขาก็ มาเห็นกับททท
ครับ
มาเห็น เขาก็ว่าตรงนี้มัน มันมหัศจรรย์มันที่อื่นมันไม่มี
อืม
ก็เลย ทำการท่องเที่ยวตรงนี้ขึ้นมาเป็นท่องเที่ยวป่าชายเลน ของของหมู่บ้านนะครับของชุมชน
อืม อันนี้หนึ่งเดียวในเมืองไทยเลยไหมพี่
หนึ่งเดียวในเมืองไทยครับ
โอ้โห นี่ครับ
เดียวในเมืองไทย
คือลานตะบูน
ครับ
อันนี้อยู่ที่จังหวัดตราด
ตราดครับ
ถ้าคนจะมานี้ต้องจับพิกัดว่าลานตะบูนนี้มาถึงเลยไหมครับ
ถึงครับ
ถึงเลย
ถึงท่าละแนะ
ท่าแล้วเนี่ย
ถึงที่จอดรถกันที่เราจอดรถนะครับ
อ๋อ
แล้วก็นั่งเรือเข้ามา
แล้วพวกเรืออะไรเรือมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
มีค่าใช้จ่ายเรือท่านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
อ๋อ นี่ครับ ก็มีไกด์นำเที่ยวนะครับ มีคนให้ความรู้ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ เข้ามาดูได้นะครับ ทั้งปูทั้งหอยเยอะมากนะครับ ที่นี่นะครับ ที่ลานตะบูนนะครับ
ครับป่าชายเลนเป็นป่า อนุบาลสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ
อ๋อจะ
เขาจะเข้ามาอนุบาลในป่าชายเลน พอโตแล้วเขาก็จะออกทะเลใหญ่กัน
อืม หมายถึงพวกปลาพวก
ใช่ครับเขาจะมาวางไข่แล้วตัวเล็กๆก็จะอาศัยป่าชายเลนหลบ
อ๋อ
รากตรงกลางหลบภัยอยู่ในป่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยออกทะเลใหญ่
อ๋อ อืม
ครับ อนุบาล
โห แสดงว่าที่นี่ก็คือห้ามล่าสัตว์ใช่ไหมครับตรงนี้
ให้ให้ล่าครับ
ให้ล่า
แต่กำหนดเครื่องมือการล่า
อ๋อ
ตาข่ายต้องเป็นตาใหญ่
ตาใหญ่
คือตัวเล็กไม่เอาเอาแต่ตัวใหญ่
อ๋อ
โดยควบคุมโดยกรมประมงประมงควบคุมครับ
อ๋อ แล้วปูนี่เยอะไหมพี่
เยอะครับ
ปูใหญ่อะครับ หรือว่า
ปูใหญ่เยอะมีใหญ่เดี๋ยวที่
อืม อ๋อ มี มีที่แพด้วย
มีมีโชว์ครับมีให้ดู
อ๋อ ผู้อุดมสมบูรณ์มากนะ
ครับ
นะครับ โอเค ครับ ก็ใครสนใจก็มากันได้นะครับ มหัศจรรย์ลานตะบูนนะครับ เทพจัดรากของจริง ยิ่งสายบอนไซนี่ใครสนใจแนวนี้นะ นี่ครับ มาดูธรรมชาติเลย โอ้สุดยอด สารราก ชัดเจนมาก นะครับ แล้วก็ความ จากใหญ่มาเล็กนี้ แล้วความบิดความอะไรนี้ โอ้สุดยอด นี่ธรรมชาติสร้าง แล้วน้ำมันท่วมถึงนี่ไหมครับ
จะท่วมช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรา
มกรา
ครับมกราน้ำจะโต เราจะปิดการท่องเที่ยวครับ เพราะว่าระดับน้ำจะ
อ๋อ
คลุมรากนี่หมดเลยเรามองไม่เห็นนักท่องเที่ยวมาก็มองไม่เห็นครับเราก็ต้องปิดป่าท่องเที่ยว
อืม อืม อ๋อ นี่ครับ ลานตะบูนไอ
ครับแต่ก็มีบางท่านเขาก็อยากเข้ามานั่งเรือเข้ามาเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อมันเงียบสงบดีนะพี่เนาะ
ใช่ครับมันเป็นคำคำว่าป่าที่
เงียบมาก
ที่อุดมสมบูรณ์จริง
สมบูรณ์จริง มีนกมีเหยี่ยวมีอะไรให้ชมเยอะนะครับ
ๆครับ
ที่เข้ามาแต่ละต้นนี้คือเป็นหลักร้อยปีใช่ไหมครับที่ใหญ่
ต้นใหญ่ๆนี่เราร้อยปีครับต้นเล็กก็ไม่ถึงนะครับแต่เป็นต้นบูนเป็นไม้ที่โตช้าครับ
ๆร้อยปี อ๋อ อืม ลานตะบูนนี่ครับ ได้เห็นแล้วครับเป็นบุญตานะครับต้องขอบคุณ พี่หมูนะครับพี่หมูแล้วก็พี่ไก่นะครับที่พามาเปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะครับเหมือนกับการมาศึกษาดูงานบอนไซเลยนะครับเนี่ยรากสวยมากนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ